โอ๊ย เฮ้ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้าที่รัก
ทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะอุ้ย
จ้าเอ๋
เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฉันตกใจหมด
โอ้บิวล้อเล่นกับเมียนิดเดียวเองอ่ะไม่ได้หรอ ได้ไหม ผมดีใจมากเลยนะที่คุณกลับมาเนี่ยผมคิดถึงคุณมากมากเลยเนี่ยคุณไปเยี่ยมแม่ตั้งหลายวันแล้วทำไมคุณกลับมาเร็วจังเห็นคุณบอกว่าคุณจะกลับเย็นๆ
ก็ฉันกลัวรถติดอะค่ะก็เลยรีบออกมาตั้งแต่เช้ามืด
โอ้บิวเนี่ยคราวหน้านะผมไม่ให้คุณไปคนเดียวแล้วนะผมไปด้วยดีกว่า ลืมเดี๋ยวผมลากกระเป๋าเข้าไปเก็บให้ส่วนคุณเนี่ยกลับมาเหนื่อยๆไปนั่งโซฟาก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ โอ๊ยไม่ร้อนจัง
คุณคะ คุณ
ทำไมยังไม่ไปอีกอะ
ฉันลืมกางเกงใน
อะไรไม่รู้เรื่อง บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ย ใบบ่งใบบ่ายอะไรวะ จะเอากางเกงในเว้ย
เอ้า นี่คุณที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปนั่งมานั่งเบียดทำไมเนี่ยคนยิ่งร้อนๆอยู่
เอาก็ผมคิดถึงคุณนี่ มาคุณกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมนวดให้ดีกว่าหันหลังมา
ก็ดีค่ะฉันกำลังเมื่อยอยู่พอดีเลย นี่คุณทำไมไม่นวดสองมือเนี่ยนวดดีๆสิ
จ้ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
สบายจังเลยค่ะ
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมจัดนวดชุดใหญ่ให้คุณเลยคุณจะได้นอนหลับสบาย เดี๋ยวผมเอาน้ำส้มเย็นๆมาให้คุณกินก่อนดีไหม
ได้ค่ะ มาหาใครคะ
ตั้มอยู่ไหมคะ
นี่คุณฉันยังไม่ได้เชิญเลยนะคะเข้ามาได้ไงเนี่ย
ขอโทษทีค่ะ พอดีว่าฉันมองหาแต่ตั้มอะ
แล้วคุณเป็นใครคะอยู่ๆเนี่ยก็มาถามหาผัวคนอื่นเขาแบบเนี้ย
อุ๊ยตายจริง ขอโทษทีนะคะ ฉันลืมแนะนำตัวไปเลยอะฉันเป็นเพื่อนของตั้มค่ะ เราเรียนที่เดียวกันมาก่อน
ตั้มคะผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนคุณจริงหรือเปล่าคะ
ฉันพูดเรื่องจริงนะคะ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ เราเรียนที่เดียวกันมาก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่เป็นเพื่อนสมัยเรียนครับ อืม
เออพอดีว่าฉันจะมาบอกแกว่าเดือนหน้าเพื่อนเราจะจัดปาร์ตี้กัน ฉันก็เลยมาบอกอะแกอย่าลืมไปนะ ชวนเมียแกไปด้วยก็ได้
เรื่องแค่นี้เนี่ยโทรบอกก็ได้มั้งคะ ไม่เห็นต้องมาถึงที่นี่เลย
พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวนี้อะก็เลยมาบอกด้วยตัวเอง
ถ้าเสร็จธุระแล้วเนี่ยก็กลับไปได้แล้วค่ะ ฉันอยากมีเวลาส่วนตัวกับสามีฉัน
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวขอคุยอีกแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวฉันไป
ตั้มคะ ฉันไม่ชอบเพื่อนคุณคนนี้เลยค่ะ ดูไม่มีมารยาทอะอยู่ๆก็เดินเข้าบ้านเราหน้าตาเฉยเลยอะ
อืม คุณอย่าไปสนใจมันเลยไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้แหละนี่คุณไม่กินน้ำส้มที่ผมทำมาให้หน่อยเหรอ หืม
ก็ดีค่ะ กำลังคอแห้งอยู่พอดีเลย อืม ชื่นใจจังเลยค่ะ ถ้างั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวจะแย่อยู่แล้ว
อืม งั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้จ้ะ
ขอบคุณนะคะที่รัก
ครับ นี่เอาไปทีหลังอย่าลืมอีกอะเกือบไปแล้วมั้งเนี่ย
ก็คนมันลืมอะ
ยังไม่กลับอีกเหรอคะ ไหนบอกว่าจะอยู่คุยแค่แป๊บเดียวไง ถ้างั้นอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว
เออไปซะทีว่ะรำคาญ
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะ
เอ้าแล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะ
อ้าว นี่สองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ เมียเราเองล่ะ
จริงดิ แล้วนายรู้ปะว่าเมียของนายเนี่ยเขาบอกฉันว่าเขาเป็นเพื่อนกับผัวฉันตอนที่เรียนด้วยกันอะ
เอ้าเหรอจริงดิ ก็เหมือนเราสินะที่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะ
ไอ้บิวไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนฉันเอง ไม่ใช่เพื่อนธรรมดานะ เป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทกันมากมากชนิดที่คุยกันได้ทุกเรื่องเลยอะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ดีละ ฉันมีของมาฝากด้วย
ไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะเหมือนที่คุณทำเซอร์ไพรส์ผมไงกี้
พอแล้วค่ะ หยุดได้แล้ว เดี๋ยวผัวฉันมาเห็น
โอ้โหกี้ คุณจะไปสนใจมันทำไมอ่ะ มันขี้ขลาดจะตาย ไม่กล้าทำอะไรหรอก <laughs>
เอ้า นึกว่าใคร จำฉันได้ปะบิวไง
เอ้าบิวโอ้ยจำเก็บไม่ได้นะ
ฉันสวยขึ้นใช่ปะล่ะ นี่เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่เรียนจบเลยนะ แต่เธอก็ยังเหมือนเดิมเลยอะ
ฉันไม่เหมือนสมัยเด็กอีกต่อไปแล้วล่ะบิวตอนเด็กมีความสุขพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีแต่ความทุกข์นะ
นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยนายได้เปล่า
เธอช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของเมียฉันน่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันกลับบ้านไปเห็นเมียฉันอยู่กับชู้น่ะ
เฮ้ย แล้วนายจัดการพวกมันยังไงอะ
ฉันไม่กล้าหรอกทำได้แค่เดินหนีออกมานี่แหละ
ถ้าเป็นฉันหน่อยไม่ได้ มันจะต้องตายกันไปข้างนึง ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะตั้มอ๋อใกล้ถึงแล้วเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบิวเดินไปรอเองค่ะ ค่ะ สามีฉันเขาโทรมา เขากำลังมารับฉัน
งั้นแกไปเถอะฉันไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอไลน์ไว้หน่อยได้ปะ ถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะ ก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันเต็มใจช่วย ตอนสมัยเรียนอ่ะ แกช่วยฉันไว้ตั้งเยอะ จำได้เปล่า
ขอบใจนะบิว ฉันไปก่อนนะแกก็รีบไปล่ะเดี๋ยวสามีแกจะรอนาน
อืม
ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้กี้ ทำไม
อืม เหนื่อยไหมครับที่รัก
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
หิวข้าวไหม
หิว
กินข้าวไหม
ไปค่ะ อืม
สามีของบิวเป็นชู้กับเมียเราเหรอวะเนี่ย <laughs> ทำไมโลกมันกลมแบบนี้วะ ฉันจะบอกบิวดีไหมเนี่ย
ว่าไงเพื่อน มีเรื่องด่วนอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
แกจำเรื่องที่ฉันเล่าให้แกฟังเรื่องเมียฉันมีชู้ได้ไหม
จำได้
เธอรู้ไหมบิวว่าวันนั้นฉันเห็นหน้าชู้ของเมียฉันชัดเจนเลยจำได้ไม่มีวันลืมเลยแหละ
ฉันเข้าใจความรู้สึกนายนะ
บิวฉันขอโทษนะที่ต้องบอกเธอเรื่องนี้แต่ฉันจำเป็นต้องบอกเรื่องนี้ให้เธอรับรู้จริงๆ
อะไรของนายเนี่ย ฉันต้องรับรู้อะไรอ่ะ นี่นายกำลังทำให้ฉันเครียดตามนะเนี่ย นายจะบอกอะไรก็รีบๆพูดมาเลย
บิวแกทำใจดีๆนะคือชู้ของเมียฉันอะคือผัวของเธอ
ฮะ ผัวของเธอเป็นคนบอกฉันเรื่องที่พวกแกเป็นชู้กัน
บิว บิวอย่าไปเชื่อมันนะมันโกหก
เลิกตอแหลสิเถอะตั้ม1 อาทิตย์ที่ฉันบอกคุณว่าฉันไปหาแม่ ฉันไม่ได้ไปหาแม่หรอกฉันคอยแอบตามดูคุณอยู่ตลอด แล้วฉันก็เห็นกับตาตัวเอง ฉันขยะแขยงคุณมาก ฉันจะฟ้องหย่า
ฉันก็เหมือนกันหลักฐานแน่นหนาขนาดเนี้ยฟ้องหย่ากี่ศาล ก็ชนะทุกศาล
แล้วฉันไม่ได้เรียกร้องแค่ใบหย่ากับเงินเท่านั้นนะ ฉันจะเอาหลักฐานพวกนี้ไปประจานให้ญาติพี่น้อง แล้วก็คนที่ทำงานของพวกแกดู ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าแกเนี่ยจะมีที่ยืนในสังคมอีกไหม และจะหางานดีๆได้อีกไหม
ไม่นะบิวบิวบิวอย่าทำแบบนั้นนะบิว
ที่นี้มาอ้อนวอนฉันเหรอ ฉันไม่ยกโทษให้พวกแกหรอกนะ พวกแกทำฉันเจ็บ พวกแกต้องเจ็บกว่าจำเอาไว้ด้วย